เขาดีไซน์ออกมาได้ cool จริงๆนะ รอบเนี้ย และแล้ว spoil ก็หลุดออกมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นตัว KFC เอง ชุดทองอันใหม่ ชุดแดงอีกมากมาย และตัว SCAR Level 7 แบบสุด cool อีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก อย่างแรกเลยนะครับที่มีการหลุดออกมาก็จะเป็นทางด้านของตัวชุด KFC อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ collaboration ระหว่างตัว KFC และ PUBG Mobile นะฮะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะมีทางด้านของตัวชุดคุณลุงอีกด้วยนะครับ KFC Chicken Champ ก็เท่ดีนะก็เท่ดีนะ Crispy Crunch Avatar Royal Delight Bicycle แต่น่าจะเป็นจักรยานธรรมดาแหละ ไม่ใช่การ collab อะไรแบบพิเศษอะนะ KFC Royal Delight Top เสื้อยืด KFC Royal Delight Backpack กระเป๋า KFC นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ เนี่ยกระเป๋าเลเวล1น่ารักมากเลยนะ เลเวล2ก็น่ารัก และเลเวล3นะครับ ตัวไก่แบบ combo ตัวร่มของเขา และชุดทองที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ ที่คาดว่าน่าจะมาในช่วง 7 ตุลานี้ บอกเลยว่าโคตร cool cool มาก ๆ นะ เขาดีไซน์ออกมาได้ cool จริง ๆ นะ รอบเนี้ย โอเค อาจจะไม่ได้ดีไซน์แบบ cool เวอร์แต่แบบแนวคิดของตัวชุดอะ cool จริง cool จริง ตัว emote ของเขานะครับ เนี่ย emote ก็เท่ และบอกเลยว่า emote นี้คุ้นๆใช่ไหมมาถึงแบบสไตล์ของแอนิเมชันอาจจะคุ้นใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันน่าจะมาพร้อมกับตัว SCAR Level 7 อันที่ผมจะ spoil ในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวกรอบของเขาตัวกรอบก็สวยนะ ตัวกรอบมันขยับได้ด้วย อันนี้น่าสนใจนะ เพราะโดยปกติคือมันจะเป็นแบบกรอบโง่ๆเนาะ อันนี้กรอบขยับได้ พร้อมกับตัวอวตารของเขาที่ขยับได้เหมือนกัน น่าสนใจ แต่แน่นอนนะครับ แค่นั้นก็ยังไม่หมด เพราะยังมีทางด้านของตัวชุดแดงที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมอีกด้วย Fortune Keeper Set อันนี้ก็สวยมากๆ The Magician Arcane Set โอ้เท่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 จริงเท่จริง ตัวหมวกกันน็อก Devoted Defender Helmet กระเป๋า Elysian Wall Backpack Elysian หรือ Elysian เนี่ยสักอย่างแต่ก็โอเคแหละก็ cool ดีก็ cool ดี Celestial Disc ตัวกระทะชอบนะ สวยมาก สวยมาก Mocking Monochrome DP โอ้สวยจริง อันนี้สวยมาก สวยมาก สวยแบบสวยมาก ไม่ใช่ปืนอัพแต่โคตรสวยบอกเลย Ruby Blitz S1897 สวยมากเหมือนกัน Cosmic Fall ระเบิดสวยมากเหมือนกัน และน่าจะเป็นระเบิดพิเศษที่มาควบคู่กับตัว M4 ด้วยนะ อันนี้ฉายานะครับ Cosmic Trickster พร้อมกับตัวร่มชูชีพที่เป็นแบบกระดาษพับเนาะ เก๋ดี เก๋ดี ชอบชอบ อันนี้น่าจะเป็น กรอบรูปชื่อแบบพิเศษใช่ พร้อมกับตัวเครื่องบินของเขา เอ๊ะ มี kill feed ด้วยเหรอ ทำไมมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ อ๋อ ตอนขึ้นเครื่องนะครับ มีประกาศชื่อด้วย และนี่ก็คือตัวร่มของเขา ถ้าเกิดมีชุดทองใช่ไหมก็จะเป็นการโดดแบบพิเศษ แต่ร่มแม่งสวยจริง ร่มดูเท่มาก อยากได้ร่ม โอ้โห แล้วถ้าเกิดใส่พร้อมกับชุด เกินเบอร์ แล้วผมชอบสีม่วงด้วยโอ้โห โคตรสวย สวยจริง และมี skin รถ Monster Truck แบบพิเศษอีกด้วย skin Monster Truck อันแรกของ PUBG Mobile และออกมาเป็นรถแดงด้วย <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆบอกเลย อุ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย เอาว่ะตอน boost ปะเนี่ยใช่ไหม ตอน boost โอ้โห เกินเบอร์ เกิน และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Red Potion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี แต่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว SCAR-L Level 7 กระบอกนี้เลย Folly Clubs บอกเลยว่าสวยมาก สวยมากจริงๆ อันนี้คือ Level 1 และเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีตัวระเบิดอยู่ด้วย ใช่ เป็นระเบิดที่มาควบคู่กับกล่องนี้ อันนี้คือตัวควันนะ Level 2 ควันสวยมาก สวยจริง Level 3 ก็สวยมากเหมือนเดิม Level 4 Broadcast สวยสุดๆ ชอบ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  Level 5 On Hit Effect ก็ยังสวยเหมือนเดิม Level 6 อันนี้คือลวดลาย skin ระดับสุดท้ายนะ อลังมาก อลังจริง แล้วตัวระเบิดคือมันไม่ได้ขี้เหร่นะ ระเบิดสวยด้วย แล้ว kill feed ก็สวย และตัวควันก็สวยทำให้น่าใช้มากจริงนะฮะ อันนี้คือ emote นะ เมื่อกดดู อันนี้คือเมื่อใส่ของแต่งแบบครบชุดนะครับ สวยนะ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ และสุดท้ายแล้วก็คือตัวกล่องศพของเขา loot crate อลังมาก ชอบนะ ชอบชอบชอบ ก็คงจัดแหละเอาจริงๆนะ อย่างน้อยก็คงจัดอาจจะไม่ได้อัพจนสุดในวันแรกเลย แต่ก็คงอัพมาเรื่อยๆแหละ มันสวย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  detail ดีมาก ชอบชอบชอบ และแถมให้เล็กน้อยนะครับ Ghostly Junior Buddy บอกเลยว่าเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่อยากได้มาก น่ารักสุดๆ เจ้าผีน้อย น่ารักมาก อันนี้คือ emote ต่างๆที่มีการหลุดออกมานะครับ น่ารักสุดๆไปเลย ชอบมาก ชอบจริงๆ ดูดีโคตรน่ารัก น่ารักมาก และ emote สุดท้ายของเขา หมดตกหลุมรัก โอ้ยน่ารักน่ารักเกินน่ารักเกิน ขนาดของตัวสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่มีการหลุดออกมาณวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการตัดสินใจด้วยนะครับ ว่าจะเอาของที่มีอยู่ณปัจจุบันหรือในอนาคตสำหรับผมก็เอาหมดเลย <laughs> ชอบชอบชอบถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละเจอกัน